ก็สวัสดีนะครับ มาพบกับ Kler K นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกสำหรับ channel นี้ ก็เลยจะมาสอนสมัครเน็ตฟรีกันก่อนเลย เริ่มแรก ชื่อแอปเล่นเน็ตฟรีก็คือ Your Freedom นะครับ วิธีโหลดก็โหลดตาม Play Store ได้นะครับ ก็จะอยู่ใน Play Store โหลดได้ทั่วไป มาเลยจะมาสอนวิธีใช้ ให้คุณเปิดข้อมูลมือถือ อันนี้ผมไม่ได้มีโปรโมชั่นหรือเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ ขี้เกียจพิมพ์เฉยๆก็เลยบอกอย่างเดียว มาเข้าแอปก่อนเลย ให้กดตกลง มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้กดนี่ครับ เดี๋ยว เมื่อคุณยังไม่ได้เปิดใช้งานประตูมันจะปิดใช่ไหมครับ นี่ครับ Your Freedom นี่ครับ เอามันจะปิดอยู่ แล้วให้กดเริ่มการเชื่อมต่อ นี่ครับ เมื่อคุณเล่นได้ มันก็จะเปิดประตู แล้วมีรูปกุญแจนะครับ เท่านี้คุณก็จะเล่นได้ เดี๋ยวลองเข้าให้ดู เฮ้ย Play Store พิมพ์ไป YOUR Freedom Freedom ค้นหา นี่ครับ อันแรกเลย Your Freedom VPN นี่ครับ ของผมจะใช้เครือข่าย TrueMove นะครับ แต่เครือข่ายอื่นก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะใช้ได้หรือไม่ อาจจะใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ของผมใช้ TrueMove ก็เล่นได้เป็นบางครั้ง แต่ก็เร็วอยู่ วันนี้ก็มาสอนแค่เท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมติดตามรับชมไว้นะครับ ขอบคุณครับ